สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม perthคิดซ่ากันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Ark Survival Evolved Mobile กันอีกแล้วนะ โอ้ยไททัน โอ้โหเลือด130,000ครับผม 230,000โอ้โหไททัน ไททันโซลัสครับผม คอยาวนะ ไม่เคยมีในโลกนะ เดี๋ยวจะทำการยิง หยุดได้ไหมเนี่ยเองอะ <laughs> ตามพี่มาตลอดเลยพอจบครับผมแค่กดหมดก็บอก ยิงไปเลยมืออ้าว What the heck is that? ป้อมเขาให้นี่ เออโอเค เดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆมันเลยนะโอ้ยคือเอาไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ เฮ้ย โปโตซอรัสมันเยอะเกินเลย โอเค เบิ่ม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 ไม่โดนสักดอก โอเค โดนแล้ว โดนแล้วครับผมเดี๋ยวยิงมันรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆแล้วครับผม ไม่ มันใช้เวลาพังไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาธนูก็ได้อะธนูก็ได้ครับผม ถ้าไม่ได้ก็เอาธนูครับผมมา มาเลย เอาเอ้ยอ๋อบินอยู่ เอ้าทำไมยิงไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมยิงไม่ได้ ตุบตุบตุบโอ้โหยิงไม่ได้อ่ะ มันยิงไม่ได้ ตายแล้วครับผม ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยปวดหัวว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเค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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วผมจะวางตรงไหนได้เนี่ย โอ้โห แล้วผมต้องไปเอาข้างล่างอีกโอ้ ตายแล้วครับผมตายแล้ว โอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ เอามา ด่วนเลยครับผมด่วนเลย ด่วนเลย นี่ไง ไททันซอรัสนะครับผม ค่าสรุปเท่าไหร่ ค่าสรุปโอ้โห จัดครับผม ปาม ยิงไปครับผมยิงไปยิงไป ไปเลยยิงไปเลย ยิงไปครับผมยิงไปยิงไป นะเลือก ค่าสรุปมันไม่ขึ้นเลยอะ ตายแล้วครับผมตายแล้ว เคเคเคยิงไป โอเค ตายไปแล้วครับผมอีกลูก ยิงไปเลยครับผม จอสั่นมาก โอ้โห หลีเลือดแล้ว เอา ใช่เวลาไหมเนี่ยฮะ มันใช่เวลาไหม อย่าแป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็แมงปองอีก เอ้ย โอ้ย ไม่ไหว เอาไหมเอาไหม เอาไหม เดี๋ยวนะ วุ่นวายไปหมดเลยอะทำอะไรไม่ได้เร็ว ยิงได้อะมันยิงไม่ได้มันยิงได้ จริงๆมันยิงได้แต่มันยิงไม่ได้เนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอเค ตกลง ผมไม่จับแล้ว ขี้เกียจจับว่ะ ช้ามากอะ อโลผมอยู่ไหนละ โอเคครับผม โอเค อโลผม จับไททันไม่ได้ด้วย เอ้ย เหนียวหนึบมาก <laughs> อยู่ในดานนี่เหนียวหนึบเลย ไอ้ป้ามีนะจ๊ะสร้างบ้านตรงไหน สร้างบ้านตรงนี้เนี่ย เหนียว จึงจึง เอ้ยไอ้บิ๊กฟุต สวัสดีไอ้ลิงจ๋อ สวัสดีดู ต่อยไปครับผม ต่อยไป ต่อยไป เดี๋ยว เทเลเบิร์ดนะครับผม เทเลเบิร์ด อย่า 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 ไอเทเลเบิร์ด อุ้ย ไอหมี พี่หมี ไอเทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ด อืออือโอ้โหตายคู่ ตายคู่เลย โอ้ยล่วงล่วง บ้า เอ้ย มันหมุนตัวได้ด้วยเสือ อย่าไอ้อโลจัดการก่อนแป๊บนึงเอ้ย ใส่ อะไรเนี่ย เต็มเลยเออ วันพีชวันพันวันพันเออ หมัดครับผม หมัดพลังสายฟ้านี่ ไอ้หมัดหมัดครับผมต่อยหมัด เดี๋ยวอัลโล เดี๋ยวก่อน บินไป บินไปก่อน ไหนว่าอัลโลนี่ ขี่ก่อน เอ๊ะอ่ะสกัน อือ ขนาดนั้นเลยลูกพี่ พาอโลบินด้วยซะเลย กัดไปด้วยตีไปด้วย เอ้ย ไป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  ขนาดนั้นเลยอะโอ้โห แล้วไอ้นี่มันจะดันไปไหนวะเนี่ย แต่เอาแต่จะขึ้นอย่างเดียวเลย ไททีเล็ก เดี๋ยว ลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้ว แล้วลูกผมอยู่ไหนอะ ฮัลโหล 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 guys เอา no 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 บินมาสักไกลเลย หรือพาอโลไปบินด้วย โอ้ย จังเลยเนี่ย โอ้โห จะออกทำเพื่อ อ่ะ100พอ <laughs> เป็นไง allosaurus ฆ่าทีเล็ก ตัวที่ใหญ่ที่สุด ไงนะมันค้าง อ่ะแองคิโล แล้ว survival นี่มันดีจริง นู่นน่ะ เดี๋ยวนะที่กั้นอุณหภูมิความหนาวอยู่ไหน เฮ้ย โอเค โอเควิ่ง speed ครับผม ตื้อ โอ้ย อัลโลอะ อัลลา อัลลาอยู่ไหนอ๋อนี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ดูห่างนี่ เอ้า อีกแล้ววะเนี่ย อ๋อปกติพอ ไม่ต้องไอ้นี่มาก สัก200 จะได้เร็วๆขึ้นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก อีกแล้ว แล้วอโลผมมันร่วงอะดูดิ ดูดิ แล้วอโลผมมันร่วงเว้ย โอ้ อันโลเนี่ยเป็นตัวสำคัญของผมเลยนะ ก็เพราะว่าผมพบเจอมันตอนนั้นนะ เอ้ย ตัวอะไร อาเจน อาเจนเต็มเลยอ่ะ มีวูฟ มีวูฟด้วย <laughs> ไปแล้ววูฟ ไอ้เจ้าวูฟ โอเค เราปีนขึ้นเขาไปเลยปีนเขาไปเลย เอ้ย มาดิ เออ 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 กัดให้หมดครับ กัดเรียบ กัดเรียบ เออ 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 <laughs> กัดเรียบเลยครับผม มีแรดตรงนี้ อันโลเนี่ยก็สามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะ รักนะ รักเราด้วย ตุ้ม <laughs> เอ้ย ไอหมีหน้าหนูอีกแล้ว เอ้ย โอเค อัพเลเวลมันกัน โอเค เอาไปครับผม เอาไป เอาไป อ่า ปึ๊บ เยอะเลย เยอะเยอะ โอเค อัพไปครับผม อัพไปเลย อัพไปให้หลุดโลก อัพไปครับผม จัดไปสเต็ปหนึ่ง โอเค โหเลือด10,000กว่า โอ้ มันจะ <laughs> เฮ้ย มันจะเร็วไปไหน เฮ้ย มันจะเร็วไปไหน เดี๋ยว เกมกระตุก เกมโหลดไม่ทันเลย สัก50ปกติ โอ้วิ่งเร็วอย่างกับโซนิกครับผม โซนิกเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะ Sonic the Hedgehog แต่เพื่อนผมเนี่ยดูSonic the Hedgehog 2นะ แล้วมันใช่เวลามาคุยเรื่องโซนิกไหมเนี่ย ปั๊ม มาแล้ว allosaurus มาเยือนแล้ว พาอันลี่มาเยือนนะ เอ้ยมันกิ้งไปไหนเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันกิ้งไปไหนอะ มันกิ้งไปไหนเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ กิ้งไปไหน เฮ้ย ตัวนี้มัน นี่มันตัวดื้อในตำนาน นี่มันตัวโปรดในตำนานครับผม เรียบร้อย แตกครับผม แตกเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอาลูกอัลโลก่อนนะ ไปเอาลูกอัลโลก่อน ลูกอัลโลลูกอัลโล มาดูน้องกันมาดูน้องมาดูน้อง เฮ้ย ไอ้เคไอ้เขี้ยม เฮ้ยไอ้เขี้ยมมันปกติมันไม่ใจร้ายขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ เอา น้องผมหายไปไหนอะ เอา ว่า อยู่ไหนแล้วอะ ตายแล้ว มันตายหรือยังอะมันตายแล้วมั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้ากับปากกาบากาบาตา ของชั้นยอดครับผม God Mode เนี่ยมันดีมากเลยนะครับผมเนี่ย God Mode Report ไปปุ๊บ ไม่ผมเกิดมาหลัง map เลยเหรอเนี่ย ว่าป่า redwood มีประตูลงดันด้วย เอ้ย อะไรเนี่ย ชุด <laughs> ชุดอะไรเนี่ย ชุดอะไรของมัน เอาแต่อันใส่ไม่ได้อะ ก็ทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปครับผม ทิ้งไป เราจะไม่เอาชุดที่มันกากนะ เราจะไม่เอาชุดที่มันกาก อ่ะ ชาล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 า ฮัจจู เป็น ARK mod นะ เดี๋ยวซื้อกันแป๊บ หาซื้ออะไรดีนะ ซื้อเอาเป็น นี่แล้วกันนะ ผมซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ซื้อไปแล้วนะ โอ้ น้ำตกสวยอ่ะ ไปกัดทำไมฮะ เฮ้ย นั่นมัน สแพน โอ้ย หวัดดี หวัดดีเบิร์ดหวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> เป็นไง หวัดดีแบบใหม่ครับผม สวัสดีแบบใหม่ นั่นก็คือป้ามของให้ครับผม แตก <laughs> ป้ามแล้วก็แตกเลยนะ เราไม่ยุ่งกับพวกตัวที่มันอ่อนกว่า เว้นแต่ซะว่ามันจะมาฆ่าเรา นี่คือเกลลี่ไมมัดหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มัน หนึ่งในไดโนเสาร์ที่มันไอ้นี่วิ่งไวที่สุด เอ้ยยยยยย up damage ด้วย up ไปเยอะๆนะครับ damage เนี่ยเน้น up ให้เยอะๆนะ อัพไปเลย อัพไปเลย โอเค ลองตีดูดิ ลองตีกวางดูดิ ปึ๊บ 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 เฮ้ย สองทีตายเลยเหรอเนี่ย ปราบเขาให้ โอ้ <laughs> โอเค เรามาพักตรงนี้แล้วกัน แล้วไอ้นี่มันจะวิ่งหนีไปไหนวะเนี่ย วิ่งหนีอะไรมาไอ้หนู ดิง เปอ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  วันที่ 23 ไปหาจับเลื่อยเปื่อยดีกว่า ผมมีอโลตัวเดียวแล้วผมอยากหาเพื่อนให้มันนะ ตัวอะไรก็ได้ ไม่เอา งูนี่โหดร้ายเกิน อืออืออือ ขนาดหอยทากก็ยังไม่เว้นนะ ดิโลดิโลดิโล ไปหาตามแม่น้ำอเมซอนแล้วกันนะ ไอ้นี่มันเหงานะ <laughs> อโลเหงานะครับผม เฮ้ยพ่อผมไม่ได้เหงานะ ผมโหดจะตาย อือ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  อืออืออือ ไอ้หนู แกเลเวลเท่าไหร่ ไอ้นี่ฮะ เท่านี้ ไปนอนเลย ไปนอน ไปนอนก่อน ไปนอนพักผ่อนก่อนนะ เอ็งอะไปนอนพักผ่อนก่อนอะ <laughs> แพ็คคู่เลย ไปนอนพักผ่อน เป็นไง พักผ่อน พักผ่อนแบบ ออเรนดี้ อ่ะแล้วมันก็จะไปครับ มี โอ้ย โอ้ยอนาคอนดา ท่านผู้ชมอนาคอนดาครับผมอนาคอนดาอนาคอนดา ไปก่อน งูอนาคอนดาเต็มเลยแถวนี้ แถวนี้มีแต่งูอนาคอนดา แต่ไม่มีหมา ไอ้งูนี่มันจะโฉบไปไหนเนี่ย ไปก่อนไอ้หนู เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยไอ้หนู เดี๋ยวมากัดงูให้ตายกันนะ กัดงูให้ตาย เรามีแผนว่าเราจะมากัดงูให้ตายนะครับ <laughs> เอ้ย โดโด โดโดเต็มเลย โดโด ไฮโดโด ไฮ เลือดหลับไม่ได้ครับผม หลับไม่ได้จริงๆ เอ้ย ไอคนป่า ไอบิ๊กฟุต ไอลิงจ่อพ่อตั้งให้ โอ้ย เกือบเกือบเกือบสวัสดี ไฮ ฮัลโหล สวัสดี โอ้ย Stop manning Stop Stop man Oh my god I'm sorry Dominion โอเคโอเคโอเคเอาคาบมันนี่เหมือนคาบมาสักสองอัน โอ้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ โอ้โห ดูท่านอนดิ เฮ้ย This is a ตูด <laughs> เออเอ้ย เธอระเบิด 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 นอนหลับฝันดีไหมครับผม <laughs> ดู อยากจะกระ